สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กินเนอรี่รีสอร์ทเขาใหญ่ มาร่วมงาน Love is in the Air Season วันนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่กันค่ะ คนถ่าย ไม่เรียว มืด เจลองถ่ายเขา สวัสดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึง ถึงไหน
ไหนอะนู่นน่ะ ถึงศาลอะไรนะ
ตอนนี้นะคะถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะคะ ก็เราจะมาสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนแล้วเราค่อยจะไปร่วมพิธีจดทะเบียนสมรสกันที่กินเนอรี่รีสอร์ทเขาใหญ่ค่ะ โอเค ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กินเนอรี่เขาใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาร่วมงานจดทะเบียนนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็สวยงามมากๆนะคะ ก็ดูเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจดทะเบียนที่บอลลูนนะคะ ด้านหลังนี้ ไป
หมดแล้ว
สำหรับงานครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากทางอำเภอปากช่อง
บอลลูนใหญ่มากนะคะสูงหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหมูสี
เมตรนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ
นะครับในการจัดงานครั้งนี้ โดยงานครั้งนี้เราจัดขึ้น
รอบๆถ้าเกิดแบบว่าใครสนใจจะได้มาเที่ยวชมที่นี่ต่อนะคะ
โดยใช้ชื่อว่าวิวาบนนภาเหนือท้องฟ้ามรดกโลกเขาใหญ่ครั้งที่หนึ่งนะครับ
อ่ะ
เป็นครั้งแรกที่ทุกท่านได้ร่วมเป็นหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ในการแต่งงานเหนือท้องฟ้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ให้หมดเลย
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูอาหารนะคะ วันนี้เขาเลี้ยงอาหารเราด้วย ฟรีชอบ ไปไป
พอยัง
เดี๋ยวไปดูอาหาร
หมดไปเรื่อยๆใช่ไหม
อยากกินอะไรคะ มันมีทั้งคุกกี้ มีทั้งขนมปัง มีทั้งขนมเค้ก
สำหรับทุกท่านนะครับที่เล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วแล้วอยู่ในภายในบริเวณของ
พี่ออฟอะไรอะคะ พี่ออฟอะไรอะ
Life Park นะครับ ท่านสามารถเข้ามาร่วมงานกับเราได้ แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความยินดีกับคู่รักทุกๆคู่ที่เข้าร่วมงานกับเราในวันนี้สร้างครอบครัวของเราสักทีนะสิ่งที่ประทับใจในตัวแฟนก็คือการที่เสียสละนะครับมาอยู่เคียงข้างเสมอทีนี้เนี่ย
พี่ออฟอะไรอะ เอาหมด
ในในบทความเนี่ยที่เขียนเข้ามาตามที่ได้ส่งมาให้เราเนี่ยเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับอ่าเราอยากจะมาฟังจากปากกันเองเลยดีกว่า
ตอนนี้นะคะเรา ทั้งสองคนนะคะ
อ่าครับ
จะขึ้นไป
อ่าเหมือนเดิมนะครับบอกว่า gentleman first นะครับ
จดทะเบียนสมรสกัน นะคะที่
เชิญครับไม่ทราบว่ามีความประทับใจในฝ่ายหญิงยังไงบ้างครับ
บอลลูนลูกนี้นะคะที่เขาเรียกว่าแพนแพนโบรานะคะ มี
อ๋อประทับใจเพราะว่าตัวเล็ก
ลูกเดียวในประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศสวยสวยงามอาหารก็อิ่มหนำสำราญนะคะ
ฝ่ายหญิงแค่นั้นเหรอ ครับ
แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
ครับ
ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็เป็นปีแรกที่เราจะได้อยู่ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็ซุ้มนี้นะคะ
แล้วพอคบกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สวยงามมาก
เป็นไงบ้างฝ่ายหญิงเอาใจเราดีจังเลยหรือว่าไงครับ
เหมือนเขากับเหมือนเขาจะจัด งานแต่งงานให้เราเองเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุก
ดีครับดี
ๆ อย่างที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะ
ฝ่ายชายบอกดีครับดีครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นบอลลูนนี้ค่ะ
อ่าเรามาถึงฝ่ายหญิงบ้างไม่ทราบว่าประทับใจอะไรในตัวของฝ่าย
ซูมบอลลูนหรือยัง
ซูมซูมแล้ว
ชายแล้วก็มีอะไรที่เป็นพิเศษที่พี่เขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เราอ่านดูเราดูจากที่ส่งมาหวานมากๆเราอยากได้ยินจากปากของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเองใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพมาให้ทุกๆคนดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปบอลลูนนี้นะคะ ไปจดทะเบียนสมรสฉบับนี้ด้วยกันนะคะมาเลยตามมาเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็เชิญท่านนายอำเภอด้วยนะครับเพื่อขึ้นเซ็นใบทะเบียนสมรสให้กับผู้บ่าวสาวคู่ที่เหลือนะครับ กับคู่รักที่ได้จดทะเบียนสมรสใน
ขึ้นพร้อมกันได้หมดเลย
อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ
วันนี้นะครับ
นี่มีสองใบ
ขึ้นไปเลย
ครับแล้วก็รบกวนขอเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะครับขึ้นร่วมเป็นสักขีพยานข้างบนบอลลูนด้วยนะครับ
ถ่ายรูป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดีกว่าเพราะผมขอดูเวลาคน
ให้เขาก่อนโอเค ตัวเองให้เขาก่อน
ไอ้พร้อมจดไหนมาใช่ไหม
ตอนนี้บอลลูนกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้บอลลูนกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ก็กำลังจะจดทะเบียนของของเราเป็นคู่แรกนะคะ
อยู่ฮะอยู่
อันนี้
ยังไม่ร่วงครับ
อันนี้คือนายอำเภออำเภอปากช่องนะคะ อำเภอที่หนูอยู่มาตั้งแต่เกิดจนตอนนี้ <laughs> และนี่ก็เป็นใบทะเบียนสมรสของเรานะคะ นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวท่านนายอำเภอท่านจะลงนามนะคะ เป็นเกียรติให้เราในใบ ในใบทะเบียนสมรสนะคะทีนี้เรามาดูวิวข้างล่างกันก่อนดีกว่าว่าเขาใหญ่ของเรานะคะ
มันเป็นสักขีพยานความรักใช่ไหมครับ
สวยงามมากมายแค่ไหน ดูเลยค่ะ
ช่วงขึ้นแล้วอยากให้คู่รักหันไปมองบริเวณรอบๆก่อนก็ได้นะครับว่าเราได้ขึ้นมา
ก็ เลยนะ
ใส่ข้างล่างอะ
ส่วนสำหรับคู่ไหนนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมในปีนี้หรือว่าไม่ได้จดทะเบียนในปีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ปีหน้าเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกใช่ไหมครับคุณขวัญ
สูงมากมากนะคะ เขาใหญ่ของเราป่า ยังเยอะอยู่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรีสอร์ทนะคะที่สวยงามแล้วก็จัดอันนี้จัดงานนี้ให้เรานะคะ
ครับโดยกิจกรรมอันนี้เนี่ยเราจะให้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ใช่ไหมครับของเขาใหญ่ไม่ว่าเป็นในปีนี้หรือปีถัดไปก็ตามใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเครื่องเล่น มีเครื่องเล่นด้วยเยอะแยะ จะร้องเพลงให้ฟัง
เอาเพลงอะไร
แล้วทีนี้ก็จะร้องเพลงให้ฟัง ได้ยินเสียงเขาไหมเนี่ย
ไม่รู้ได้ยินอยู่มั้ง
<laughs> ตาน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 เพลงอันนี้มันร้องยังไงนะ อืม ฉันไม่มีคำใดที่จะพูดแทนความในใจ กับทุกเรื่องราวที่เธอทำให้ฉัน มากมายแค่ไหนที่เธอทุ่มเท
สำหรับงานในวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเราไม่ได้ความร่วมมือจากทาง
และให้กัน กับฉันมันมีความหมายเกินสิ่งใด
Scenery Resort แล้วก็ Life Park นะครับ
จบ
แล้วก็อำเภอปากช่อง
ลืม
ในยามที่เงียบเหงา มีเธออยู่เคียงกายเรา วันคืนที่ปวดร้าว มีเธอช่วยทำให้ทุเรา
มีเธอให้ความเข้าใจ จึงทำให้ทุกข์นั้นบรรเทา จากวันที่มันว่างเปล่า เธอทำให้มันมีคุณค่า อยากบอกให้เธอได้รู้ว่า ในสิ่งทั้งหลายที่เธอให้มา ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในความรักที่มี โอ้ down.